สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีชมพูนะครับทีม ชาติสกอตแลนด์ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเขานะครับซึ่งโอ้สีมันสวยมากๆนะครับแล้วก็ที่มาที่ไปของการซื้อเสื้อตัวนี้มาใส่เนี่ยเพราะว่า น้องที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยเขาชอบสีชมพูนะครับผมด้วยความที่ผมอยากเขียนบทความถึงน้องอยากทำเสื้อให้น้องเนี่ยผมก็เลยไปถามน้องตรงๆเลยตอน มี theater นะครับที่มีช่วงไฮบายแป๊บๆหน่อยนั้นนะครับแล้วน้องก็บอกว่าชอบสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็เลยจัดแจงซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็ สกรีนด้านหลังชื่อเสื้อของน้องนะครับแล้วก็ มาถึงวันนี้เนี่ย ก็เป็นอีกครั้งที่จะเขียนบทความถึงน้องนะครับไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆแล้วว่า ช่วงนี้น้องโดดเด่นเฉิดฉายมากๆนะครับอ่ะดูด้านหลังเสื้อก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องนีย่า น้องเล็กของรุ่นที่ 5 ของวง BNK48 ที่อยู่ในฐานะหนึ่งในโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับผมค่อนข้างแพ้น้องเล็กอยู่แล้วนะครับน้องเล็กมีมา10รุ่นชอบไป สหกแล้ว <laughs> นะครับโอชิไปสัก6คน คามิด้วย รวม เกินคามิด้วยเพราะว่าเป็นยอดพีระมิดเป็นหนึ่งคนด้วยนะครับก็คือน้องสัจจังนะครับอ่ะมาว่ากันต่อเกี่ยวกับเรื่องของน้องนีย่านะครับก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้น้องเฉิดฉายเป็นพิเศษเนาะเนื่องจากเพลง Unit Jean เพลงSky Lantern Wish เนี่ย เปิดตัวเรียบร้อยไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่อยู่นะครับต้นปีก็จะมานะสรุปเรื่องราวประจำปีผลงานต่างๆของน้องนีย่ากันก่อนนะครับว่า มีอะไรให้ ได้ ติดตามได้ชื่นชมกันบ้างนะครับ อ่ะก็ว่ากันที่อันแรกเลยนะครับก็คือ น้องนีย่าเนี่ย ต้นปีเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะมี ซิงเกิล Green Flash นะครับซิงเกิลที่ ลงคะแนนเสียงในงาน General Election เนี่ย น้องนีย่าก็มีรายชื่ออยู่ในเพลงรองเลยด้วยนะครับก็คือเพลงใส่เขียว Twin Tail นะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทำให้วงเนี่ยกลับมามีกระแสตูมตามขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพลงร้องก็ตามแต่ว่าก็ถูกพูดถึงเยอะนะครับและน้องนีญ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ เพลงนี้โดดเด่นขึ้นมานะครับก็เริ่มฉายแววแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มาซิงเกิลผลของงาน General Election เนี่ยน้องนีญ่าก็ ประสบความสำเร็จนะครับมีอันดับ 9 ขึ้นไปถึงกลุ่มของ Undergirls นะครับทำให้ มีรายชื่ออยู่ในเพลงรองของซิงเกิลถัดไปก็คือซิงเกิล Color Con Wing เนี่ยก็อยู่ในเพลง คำท้าทายที่ปลายฟ้านะครับที่โอ้โหเป็นเพลงแนวเต้นโหดๆเลยแต่ว่า น้องนีญ่าก็สามารถ เต้นเข้ากับพี่ๆได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับก็ถือว่าเริ่มจะเติบโตขึ้นมาตามลำดับแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ มากันที่ ซิงเกิล ปิดท้ายนะครับก็คือ ซิงเกิล Masakano Confession สุดท้ายช่วงปลายปีเนี่ย น้องนีญ่าก็ มีผลงานอยู่ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องสามารถ ก้าวขึ้นมา มีรายชื่อติดเซมบัสึเพลงหลักได้กับเพลง Masakano Confession นะครับที่โอ้โห ก็โดดเด่นเฉิดฉายอีกนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่น้องนีญ่าทำ ผลงานในส่วนของซิงเกิลเนี่ยได้ อย่างยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับยังไม่รวมในส่วนของ theater ที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นที่5ก็ได้ขึ้น stage แบบจุกๆเลยนะครับ stage trainee ซึ่งน้องนีญ่าก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ stage trainee ถูกพูดถึงนะครับมันมีอยู่ stage หนึ่งที่ ผมเข้าไป ชมเนี่ยแล้วน้องนีญ่าต้องรับบทเด่นเป็น MC คู่กับน้องจิวอ่ะก็ต้องบอกว่าโอ้น้องนีญ่าทำได้โบ๊ะบะมากๆนะสนุกสนานเฮฮามากๆแบบ บันเทิงเลยก็ โอ้ ว้าวมากถ้าเทียบกับตอนแรกๆที่เข้าวงมาใหม่ๆที่น้องแบบเด็กน้อยมากๆตอนนี้น้องเติบโตขึ้นมาจริงกับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับน่าชื่นชม มากๆน่าชื่นชมมากๆจริงๆนะครับสำหรับน้องนีญ่า แล้วก็ อ่ะผมลืมพูดไปอันหนึ่งใช่ไหมก็ไม่ได้ลืมพูดหรอกตั้งใจจะแยกออกมาพูดตรงนี้แหละก็คือ ในเรื่องของ โปรเจกต์พิเศษเราเรียกกันว่า unit จีนใช่ไหมครับที่เขามีให้โหวตกันเพื่อไปทำเพลงพิเศษกับ วง TSH48 วงของจีนนะครับก็ โหวตกันไปเนี่ยสุดท้ายนะครับผลก็เฉลยออกมาก็คือน้อง นีญ่าเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าได้เป็นอันดับหนึ่ง ในผลของโหวตการโหวตในครั้งนี้นะครับก็ต้อง ชื่นชมกลุ่มแฟนคลับของบ้านน้องนีญ่าด้วยที่ทุ่มกันเต็มที่มากๆเพื่อให้น้องได้รับโอกาสตรงนี้นะครับซึ่ง ตัวของน้องนีญ่าเองเขาก็ ขอบคุณกับโอกาสตรงนี้มากๆ แล้วก็ทำเต็มที่มากๆนะครับ อย่างที่เราเห็นกันในวันเปิดตัวนี่แหละว่า โอ้โห เพลง Sky Lantern Wish มันเป็นเพลงที่ดีมากๆ จริงๆ ใช่ไหมครับ ทุกคนฟังแหละใครฟังใครดู แต่ว่ามันจะไม่ดีแบบแจ่มโดดเด่นขนาดนี้เลยถ้าแบบตัว center ทำไม่ถึง แต่ประเด็นก็คือ center อย่างน้องนีญ่าทำถึงมากๆนะผมดูแล้วผมว้าว ว้าวจริงๆนะว่าแบบเอ้ยนีญ่าแบบเฉิดฉายจริงอะนะแบบโอ้โหร้องเต้นแล้วก็ รอบแล้วเพลงนี้มันพิเศษมากๆ มันไม่ได้เต้นแค่แบบในกลุ่ม member ฝั่งไทยด้วยกันไง มันมี member ฝั่งจีนที่มาอีก3คน แล้วเพลงมันก็มีเรื่องภาษาจีนเรื่องอะไรด้วย แล้วก็ โอ้โหทำได้ดีมากๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไอเรื่องของการเป็น center มันไม่ใช่แค่แบบยืนอยู่ตรงกลางร้องเพลงข้างหน้าอย่างเดียวอะมันต้องมีการประสานงานกับคนอื่นด้วยความเป็นผู้นำอะไรต่างๆ หรือการออกสื่ออะไรต่างๆก็ต้องแบบ ก็ต้องพูดสื่อสารกับสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์สื่ออะไรกันแบบเต็มที่ใช่ไหมครับ ซึ่งน้องนีญ่าเนี่ยผมนั่งดูอยู่2รายการแล้วที่เขาออกมาฉายเนี่ย น้องพูดจาฉะฉานมากๆนะครับ แบบตอบคำถามอะไรทุกอย่างเป๊ะมากๆเลย แล้วก็3อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ของน้องกับ member ฝั่งจีน น้องก็ เขาเรียกว่าเคารพ member ฝั่งจีน แล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับฝั่งจีนมากๆมีอัธยาศัยที่ดีมากๆ ซึ่งผมรู้สึกว่า happy มากๆ happy มากๆจริงกับ การทำงานในฐานะ center เพลงนี้ของน้องนีญ่านะครับต้องบอกว่าหนึ่งใน center ร่วมเนาะนะครับ ก็ เก่งมากๆจริงๆสำหรับ น้องนีญ่าชื่นชมมากๆจริง happy happy สุดๆเลยนะครับ ที่น้องเล็ก ในวันนั้นเฉิดฉายมาได้จนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็ เท่านั้นไม่พอนะถ้าพูดตรงๆเนี่ยถามว่าน้องนีญ่า ทำไมถึงแบบ เขาเรียกว่าเติบโตในเส้นทางสายไอดอลอย่างรวดเร็วนี้ทำไมถึงพัฒนาตัวเองได้อย่าง รวดเร็วอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของน้องนั่นแหละครับ ที่สู้ไม่ถอยจริงๆ ถ้าทุกคนจำกันได้ตอนน้องเข้าวงใหม่ๆเนี่ยน้องโดนว่าเยอะมากเลยว่า ทำไม่ถึง ฝีมือยังไม่ได้อย่างโน้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ในช่วงนั้นซึ่ง โอ้โหแล้วน้องอายุน้อยมากตอนนั้น แต่น้องก็ ไม่ยอมแพ้นะครับ ก็มุ่งมั่นขยันฝึกฝน ต่อนะครับ ถามว่า ทำไมผมถึงรู้ว่าน้องขยันฝึกฝนตัวเองมากๆ ก็ มาจากกลิ่นเพลงนี้แหละครับ Sky Lantern Wish เนี่ยแหละที่ มีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่า มีช่วงน้องนีญ่าเล่นระนาดใช่ไหมตอนแรกผมตกใจแบบ โอ้น้องนีญ่าเล่นระนาดเลยเหรอ ว้าวสุดยอด นะครับ ตอนแรกนึกว่าครูแมนเล่นไงครูแมนก็เล่นระนาดน้องนีญ่าเล่นเองเลย แล้วก็ พอช่วงสัมภาษณ์คุยกันเลย ก็ได้ทราบว่าน้องนีญ่า ขยันซ้อมมากๆซ้อมอยู่ดึกๆตีหนึ่งตีสองก็ยังซ้อมเล่นระนาดอยู่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องระนาดหรอกครับที่น้องขยันสู้เป็นพิเศษให้เล่นให้ได้แต่ว่า เพลงเขาเรียกว่าในด้านอื่นๆน้องก็สู้ไม่ถอยเช่นกันนะครับ น้อง ลองเต้นยังไม่เก่งน้องก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาน้อง MC ยังไม่เก่งน้องก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาทำให้ ทุกอย่าง ออกมาสมบูรณ์แบบมากๆในวันที่นีญ่าเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะครับชื่นชม ในตัวน้องนีญ่ามากๆแล้วก็โอ้โหในฐานะที่โอชิน้องคนหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยแต่ก็แอบ ดูห่างๆอย่างห่วงๆอยู่เสมอนะครับก็ บอกเลยว่าหนูเก่งมากๆจริงๆประทับใจพี่มากๆและพี่เชื่อว่า หนูจะไม่หยุดเพียงแค่นี้แน่นอนเด็กคนนี้จะพัฒนาตัวเองอีกเรื่อยๆแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะ สู้ๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ